สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ ท่อนพันหญ้า นรกจักรพรรดินะครับ ของบ้านสวนลุงอิดนะครับ นี่ฮะ ท่อน สวยๆครับ มีหน่อแล้วด้วยฮะ ไปบ่มหรือว่า ชำน้ำอีกสี่ห้าวันก็ปลูกได้นะครับ อันนี้ส่งไป ไปลำปางนะครับ ทั้งหมด สี่ลังนะฮะสี่ลัง นะครับ ท่อนพันธุ์สวยๆนะครับก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแต่ว่า ท่อนพันธุ์ชุดนี้เนี่ยจะ มีขนาดตั้งแต่ คือขนาดนิ้วมือ นะครับแล้วก็ นิ้วโป้งมือหรือว่าใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ นะครับ ก็สวยๆนะครับ นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไปลำปางนะครับ เดี๋ยวสิสักพักหนึ่งก็จะ แพ็คแล้วก็ ส่งไปนะครับ ทาง เอฟ ซี ที่ลำปางนะครับ สั่ง นรกจักรพรรดิแปดร้อยท่อนก็แถมไปนะครับแถมไป สองร้อย สองร้อยท่อนนะครับ และอีกอ่าตัวหนึ่งก็คือจะ เนเปียแคระนะครับก็สั่งแปดร้อยท่อนเช่นกันเช่นเดียวกัน เนเปียแคระนี่ได้แถมไปนิดหน่อยครับแถมไปไม่ถึงร้อยนะครับ นี่ครับเนเปียแคระบรรจุ ใส่ลังแล้วนะครับ สองลังกับอีก ครึ่งกว่าๆนะครับได้แถมไปนิดหน่อยนะครับ เนเปียแคระเพราะว่า หมดพอดีนะครับหมดพอดี เนเปียแคระนะครับ ให้ดูท่อนพันธุ์ นรกจักรพรรดิสวยๆนะครับ ก็มีขนาด คือพูดง่ายๆตั้งแต่นิ้วมือ ขึ้นไปนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ครับยังไงก็ อย่าลืม กดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับแล้วก็ จะสั่งท่อนพันธุ์ นะครับตอนนี้มี นรกจักรพรรดินะครับแล้วก็ หญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ ประมาณครึ่งไร่นะครับแล้วก็นรกจักรพรรดิก็ ก็สั่งตัดแล้วก็น่าจะได้ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนท้ายเขื่อน ก็ รอสิ้นเดือนนะครับ เนเปียแคระนี่หมดแล้วนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กิ้งกลางโทรศัพท์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ นรกจักรพรรดิรออยู่นะครับสวัสดีครับ